ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวเย็นซาวทุกท่านเลยนะฮะ นะครับวันนี้ก็ ถ่ายวิดีโอมา ให้ชมกันนะครับการ test TDA 7294นะฮะ โดยคร่าวๆนะครับเอาแค่เป็นน้ำจิ้มนะฮะ เนี่ยครับ ทดสอบเสียงจากคอมพิวเตอร์ฮะนี่เอาแค่เป็นน้ำจิ้มก่อนครับสวัสดี